โอเค เริ่ม
ครั้งแรกเราหยิบสายแบตเตอรี่มา ครั้งแรกแบตเตอรี่คันที่หมด เราก็หนีบสายบวก ครั้งแรก เราก็หนีบไปทางขั้วบวกคันที่แบตเตอรี่หมด อันที่สอง ปลายขั้วบวกที่เราบีบ จากแบตเตอรี่คันที่หมดมาหนีบคันดี เป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม สายลบ เป็นสายดำ แล้วก็บีบ ขั้นตอนที่สามหนีบจากแบตเตอรี่ที่ดี แบตเตอรี่ที่ดี ขั้นที่สี่ จากปลายจากแบตเตอรี่ที่ดีแล้วก็หนีบตรงแท่นเครื่อง หรือตรงไหนก็ได้ที่เป็นดินเป็น ground ของแบตเตอรี่รถยนต์ หนีบเข้าไป ขั้นตอนต่อไป เราก็สตาร์ทเครื่อง คันที่ดี ให้ติด สักครู่หนึ่งเพื่อที่จะได้แบตมีกำลังที่จะมาถ่ายเทให้กับแบตเตอรี่คันที่หมด แล้วสตาร์ทรถคันที่แบตเตอรี่หมด ทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วเราค่อยเอา สายแบตเตอรี่ออกจาก คันที่แบตเตอรี่หมดตามขั้นตอนย้อนกลับ ขั้นที่สี่ เอาออกมานะครับเสร็จแล้ว มาขั้นตอนที่สามแบตเตอรี่ที่ดี ก็เอาสายแบตเตอรี่ขั้วลบออกเหมือนกันขั้นตอนที่สอง เอาแบตสายบวกจากแบตเตอรี่คันที่ดี ออก ขั้นตอนที่สี่ เอาขั้วบวกจากแบตเตอรี่คันที่หมดออก ก็จบขั้นตอน ระหว่างนั้นติดเครื่องไว้ ประมาณสักสามหรือสี่นาทีหรือห้านาทีก็ได้เพื่อแน่ใจว่าแบตเตอรี่นี้ใช้ได้หรือไม่ได้ เราก็ลองดับเครื่อง ลองสตาร์ทใหม่ ถ้าสตาร์ทติดแปลแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้ยังใช้การได้ นำไปชาร์จแต่อาจจะใช้งานไม่ได้ นานนัก ก็ควรจะเปลี่ยนถ้าเปิดสตาร์ทไม่ติดแล้วแบตเตอรี่ทั้งหมดสภาพแล้ว แล้วก็ เราก็ไป นำรถคันที่เราสตาร์ทติดพ่วงไม้ให้ติดเพื่อที่จะไปหาแบตใส่ใหม่ตามร้านแบตเตอรี่ทั่วไป ครับ